หลวงพ่อมีญาณวิเศษอะไรที่จะรู้อะไรล่วงหน้าไหมครับ
กูไม่รู้ดอก กูจะมียานมีแยนเลยก็กูก็มีแต่ยานตรงเต่งนะกูว่า
ครับ ทำไมสามารถชี้ว่าคนนี้จะเป็นแชมป์โลกคนนี้จะ
ไม่ใช่
ครับ
เขาก็เรียกนักกีฬา ทั้งเก่าและใหม่ มาให้กูพรมน้ำมนต์
ครับ
ทีนี้ก็มีคนสอดแทรกขึ้นมาว่าหลวงพ่อ ไอ้คนไหนมันจะได้เป็นแชมป์
ครับ
กูก็ลุกยืนขึ้น แลไปแลมากูออกท่าเด็กนะ
ครับ ครับ
ออกท่าเด็กออกท่าว่า แล ไปงี้แลไปงี้ไปแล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 ไปงี้
อืม
ถึงจุดนี้เลยก็ แล มางี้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 
อืม
มาถึงจุดนี้เลยก็
ครับ
ยืนตรงนี้
ครับ
ไปตรงนู้นก็ยืน
อืม
ทีนี้ก็ ยืนเดินมาอีกอย่างไอ้คนนี้วะ
คือแสนสองประจิตคนที่หลวงพ่อชี้ ครับโดยหลวงพ่อไม่รู้จักมาก่อน
ไม่รู้